สวัสดีทุกท่านและแล้วเวลาอันสมควรที่วิศวะรอคอยก็มาถึงนะโหยิ้มเลยโห
วันนี้วิศวะ
โอ้
ขอวันนี้วิศวะไม่ได้ขอ
เออ
พรุ่งนี้ขอห้าสิบนะพาไปฉีดยา
อ๋อ
วันนี้ขอเลย
ไม่ไม่เอาโอเคไปครับ แมว
ใส่เสื้อ
แมวเนาะวันนี้เนาะ
ใส่เสื้อ
ไม่ไม่เอาไว้พรุ่งนี้ดีกว่า
ไม่ไม่
ยี่สิบบาท
วันต่อวันเลย
โอ้ วันต่อวันเลย โอ้ เอออ่ะ ก็ วิศวะนะรอคอยเวลานี้มาแสนนาน
ตำน้อยก็เอาตำน้อยเลย
ห้าสิบบาท
อ่ะก็ มามามาเข้าเฟรม สวัสดีครับผมก็มี ผู้ใหญ่ใจดีเนาะคุณยายมั่นนะทุกท่านนะคุณยายมั่นก็สนับสนุนอยู่เรื่อยๆนะมอบเงินค่าขนมให้กับวิศวะนะฮะ ใช่สิบบาทหรือ
ไม่เอา
ฮะ
ไม่เอา
โอ้ให้เรียนไม่เอา โอ้ยแบงค์ยี่สิบจะเอาอยู่ อ้าว คุณยายมั่นให้หนึ่งร้อยบาทเป็นค่าขนม
ขอบคุณครับ
อ่า
ยายมั่น
อ่าอวยพรให้กับยายมั่นหน่อย
ขอให้ยายมั่นสุขภาพแข็งแรงครับอายุยืนครับปลอดจากโรคภัยไข้เจ็บครับสาธุ
เออโอ้ดีมากเลย อ่ะ
ถูกหวยแล้วพวกนี้
อืมถูกหวยหกสี่เลยไปซื้อซื้อซื้อแล้ว
เออ
อยู่ดีก็บอกหวย
อ่ะก็ขอขอบคุณนะคุณยายมั่นเนาะที่เมตตานะวิศวะค่าขนมวิศวะนะทุกท่าน หนึ่งร้อยบาทไปแล้ว
คนให้ก็ได้เงิน
ไปแล้วได้เงินไปแล้วเปิดดากอลาด ไปแล้วพี่น้องเอ้ย
ไปฉีดยาเด้อ
เออพรุ่งนี้ต้องพาไปฉีดยาถ้าไม่ฉีดก็ยึดเงินคืน
เอาเงินที่ไหนยึดคืนแล้วมันก็หมดคืนนี้แหละ
ไม่รู้เด็ <laughs> อ่ะขอบคุณยายมั่นนะที่เมตตานะครับ เอ่อ อะไรหกสี่บ่ บอกหวยหกสี่ว่ะ โอ้ ไปแล้วได้เงินแล้วไปแล้วพี่น้องเอ้ยขอคุณยายมั่นนะมีแต่ความสุขความเจริญนะฮะจริงๆคุณอ่านคุณยายให้ตั้งแต่เมื่อวานแต่ว่าเมื่อวานเนี่ยผมไม่ได้เปิดไลน์นะทุกท่าน ผมไม่ได้เปิดไลน์ผมเพิ่งจะมาเปิดไลน์ตอนค่ำๆผมก็เลยเอ้ามีผู้ใหญ่ใจดีส่งเงินมาให้วิศวะ เราก็ไม่ได้เปิดอ่านไลน์นะเมื่อวานเราก็กลับเลย วันนี้ผมก็เลยเอามามอบให้ทีหลังนะทุกท่านก็ไม่เป็นไรเนาะนะขอโทษขออภัยคุณยายมั่นด้วยเนาะนะครับก็ขอให้ท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะคิดหวังสิ่งไหนก็ขอให้สมปรารถนานะครับผมรวยแล้วก็ขอให้รวยยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ ผมก็ขออนุญาตเดินทางกลับก่อนนะทุกท่าน อ่ะขออนุญาตเดินทางกลับก่อนฝากไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ นี่ขี่รถกันคนละคันนะพี่น้องเอ้ย เออให้คนบาเห็ดไปก่อน